บ้านสวนฮักแพงครับ ใช้เวลามาจากปลายปี หกหนึ่ง เริ่มต้นกะต้นปีหกสอง มาถึงตอนนี้ปีหกเจ็ด เราจะเริ่มเห็นนะครับจากป่าหนามริมน้ำ เราเริ่มปลูกต้นไม้ก็จะเริ่มเห็นนะครับต้นไม้ลานหญ้าที่เราเตรียมไว้เป็นหม้องพักผ่อนหย่อนใจ หรือว่าสไตล์แคมปิ้งริมน้ำสไตล์บ้านสวนความฝันของพ่อใหญ่สา จากจุดเริ่มต้นครับ นี่ไถนาเริ่มต้นชีวิต แต่สมัยเป็นเด็กน้อยก็มีความฝันล่ะครับ จากเฮ็ดไร่เฮ็ดนามันเมื่อยหลาย คิดว่าช่วงบั้นปลายชีวิตถ้ามีโอกาส อยากจะมีบ้านสวนใกล้สถานที่ท่องเที่ยว ก็พอดีมีโอกาสได้มาพัฒนาบ้านสวนฮักแพง แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติภูด่านทอง ที่เราได้ลงมาส่งเสริมร่วมกับชุมชนพัฒนา ให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยว ก็มีบ้านสวนฮักแพงเกิดขึ้น ก็ใช้เวลาพัฒนามาตั้งแต่ปีหกสอง ก็ปรับเปลี่ยนปรับภูมิทัศน์ หาต้นไม้มาปลูกครับ ปลูกเอง ลองผิดลองถูก ปรับเปลี่ยนไปตามทุน อยู่ในช่วงวิกฤตโควิดพอดี ก็ค่อยๆพัฒนาครับ เปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์ ตามทุนที่เรามี ใช้แรงเจ้าของครับ เป็นหลัก หาพี่หาน้องมาซอย เราก็จะเห็น ก็ถือว่าเป็นจุดศูนย์รวมอีกจุดหนึ่งที่เวลาหมู่พวกมาเยี่ยมมายาม ก็มีโอกาสได้มาสังสรรค์ มาพักผ่อน ตอนนี้ก็ถือว่าเรากำลังพัฒนาครับ มาปีนี้ปีเข้าปีที่หก เราจะเห็นต้นไม้เริ่มใหญ่ เริ่มมีสิ่งปลูกสร้างแต่ละจุดนะครับที่ต้องบอกว่าเราเริ่มจะเห็นเป็นรูปเป็นร่างนะครับ ในตรงนี้เราก็ค่อยๆพัฒนา บ่ว่าสิเป็นด้านหน้า ด้านข้าง ริมถนนหนทาง ที่ต้องบอกว่าตอนนี้เรากำลังพัฒนาขึ้นมา ให้เป็นสถานที่จอดรถ ด้านหน้าได้ใช้ประโยชน์ได้ ต่อไปอาจจะขายสิ่งขายของก็ได้ ตอนนี้มีหมู่มาอยู่นำล่ะครับ หมู่ที่ใหญ่มานำกัน พ่อแม่เลี้ยงมานำกัน ก็มาอยู่นำกันล่ะครับ จะได้ช่วยกันพัฒนา ช่วยกันดูแล สร้างบ้านสวนฮักแพงตรงนี้ ให้เป็นจุดจำหน่ายสินค้าของฝาก เป็นหม้องจำหน่ายอาหารการกิน ก็อยู่ใกล้สถานที่พักผ่อน สถานที่ท่องเที่ยวที่ทุกๆคนสามารถจะมาท่องเที่ยวได้ ใกล้ภูเขาครับ ติดถนนดำ การไปมาสะดวก น้ำไหลไฟสว่าง บริเวณโดยรอบ เราก็มีสระน้ำที่เราสามารถพัฒนาทำความสะอาด อาจจะเฮ็ดเป็นแพหรือว่าเอาเรือมาลงล่องสำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการอยากจะมาพักผ่อน มีดอกบัว มีตอไม้ที่คล้ายปู่พญานาค เราก็สามารถที่จะพัฒนาได้ครับแถวนี้ ก็คิดว่าแค่เราทำความสะอาด ปรับภูมิทัศน์นิดนึง เราก็สามารถที่จะเสริมเป็นงานท่องเที่ยวเป็นหม้องพักผ่อนหย่อนใจ อาจจะมีแพไว้กลางน้ำให้พี่น้องได้ลงมารับประทานอาหารแซ่บๆ นี่ครับ ดอกบัวมาเกิดเองโดยธรรมชาติครับ ถือว่าเป็นต้องบอกว่าเป็นปาฏิหาริย์ก็ได้ ที่พระอาจารย์อริยพลเพิ่นเคยมาเปิดโชค เปิดภูมิให้ เพิ่นบอกว่าสถานที่ตรงนี้เป็นบริเวณอยู่ของปู่ผู้รักสมรักษา เพิ่นมักดอกบัวหาดอกบัวมาปลูกเด้อว่าซั่น บ่ถึงปีครับบัวมาเกิดเต็มเลย เพิ่นให้ลูกแก้วลูกหนึ่งครับโยนลงไปในกลางน้ำ ปรากฏว่ากลายเป็นบัวเกิดขึ้น ในบริเวณแถวนั้นครับ ต้นไม้ที่เราปลูกไว้ สี่ห้าปีครับตอนนี้ เริ่ม มีร่มเงา เราปรับ ทำความสะอาด ปรับภูมิทัศน์ เราก็สามารถที่จะนั่งได้แคมป์ได้ เป็นหม้องพักผ่อนหย่อนใจได้ครับนี่คืออุโมงค์ต้นไม้ อยู่ท้ายสวนฮักแพง เป็นอุโมงค์ต้นไม้ริมน้ำ ริมภูเขา บรรยากาศแบบนี้เราหาได้ยากครับ บอกได้เลยนะครับว่า สถานที่ตอนนี้นี่เราพร้อม ถือว่า เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ก็ คิดว่าปีนี้ก็จะเริ่มพัฒนา เพราะว่าเรามีทีมงานที่มาอยู่ร่วมกันแล้วก็คือ ลูกป้า ที่ใหญ่มานำกัน ตอนนี้ก็อายุเริ่มหลายมากก็กลับมาอยู่นำกัน ก็จะมาซอยกันสร้างสวนฮักแพง ภูด่านทองเฮา นะครับ ก็เตรียมนะครับว่าการปรับเปลี่ยน ของสวนฮักแพง อีกหนึ่งธุรกิจของพ่อใหญ่สา หรือว่าผมบ่าวเสียงตอด ที่ต้องบอกว่าเฮ็ดธุรกิจมาหลายแนวครับแต่ว่าบ่ทันประสบความสำเร็จจักแนว นี่ก็อาจจะเป็นธุรกิจอีกอย่างหนึ่ง นะที่ผมคาดหวัง อยากจะมีอยากจะเฮ็ด อยู่ในช่วงบั้นปลายชีวิต นะครับก็คือเป็น บ้านสวน ที่เฮารวบรวมเอาสินค้าในชุมชนมาเป็นจุดจำหน่ายสินค้า จุดจำหน่ายของฝากแล้วก็จำหน่ายอาหารการกิน แล้วก็อาจจะมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างประกอบกับงานท่องเที่ยว อยู่สวนฮักแพงเฮา ปีนี้ก็ถือว่าเฮาเริ่ม เริ่มปรับปรุงต้นไม้ต้นใดที่อยู่หม้อง ที่เฮาอยากจะให้เกิดเฮาก็ดูแลต้นใดที่มันเกิดบ่ถูกหม้องหรือว่ามันใหญ่บ่ถูกหม้อง เฮาก็เริ่มตัดออกหรือว่าเริ่มขุดย้ายออกไปปลูกหม้องที่เฮาอยากจะปลูก ตามรอยพ่อ คือสิ่งที่เฮาเฮ็ดในงานจิตอาสา ในด้านงานส่งเสริมท่องเที่ยว สวนฮักแพง สี่ห้า ปีผ่านมา พี่น้องได้เห็น การพัฒนาการเปลี่ยนแปลง ของบ้านสวนฮักแพง มีสื่อจากหลายแขนง ลงมาเฮ็ดข่าวนำเสนอ มาประชาสัมพันธ์ซอยเฮ็ดให้พี่น้องได้รู้จัก สวนฮักแพง ปีนี้ก็ถือว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ปลายฝนปีหน้าครับคาดไว้แล้ว ปลายฝนปีหน้า ปี หกเจ็ด ต้นฤดูหนาวปีหกเจ็ด จะเห็นนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงของบ้านสวนฮักแพง ที่เฮาสิเปิดให้บริการสำหรับนักท่องเที่ยวแบบเต็มรูปแบบ ก็จะได้เห็นนะครับว่าเฮาสิมีการเปลี่ยนแปลงไปแบบใด ลานตรงนี้ก็สิเป็นลานแคมปิ้ง พี่น้องสามารถที่จะมากางเต็นท์ มาสังสรรค์กันยามมื้อแลง ยามมื้อเช้า ก่อนขึ้นภูด่านทอง เฮาสิมีทริปท่องเที่ยวในโซนโพไซเขมราฐนาตาล พี่น้องก็ติดตามนะครับ ฝากกดติดตามเพจบ่าวเซียงต้อด เพจบ้านสวนฮักแพง หรือว่าภูด่านทอง บ้านหนองผักแวนไก่นะ กดติดตามไว้นำเด้อครับเด้อ ทาง YouTube ก็ภูด่านทอง เดินรำนำเที่ยว ฝากไว้นำครับ ในตรงนี้ ถือว่าต้นไม้เฮาใหญ่พอได้ส้นอยู่ห่มอยู่เงาแล้วครับ นี่คือบ้านนายหนุ่ยครับ ใหญ่มานำกัน จบจากโรงเรียนก็ไปไผไปมันครับ เฒ่าจั่งได้โง่มาหากัน อายุหลายเลยโง่มาหากันก็สิมาซอยกันพัฒนา ช่วงบั้นปลายชีวิตอยู่นี่แหละครับ บ้านสวนฮักแพงบ้านหนองผักแวน ตำบลสารภี อำเภอโพไซ สถานที่ตอนนี้ถือว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เหลือแค่ทำความสะอาด เฮาก็สามารถที่จะเปิดให้บริการพี่น้องได้แล้ว ก็สิมีหลายอย่างนะ พี่น้องติดตาม ปีนี้เฮาสิเตรียมสถานที่ พี่น้องก็จะเห็นนะครับ การเปลี่ยนแปลง การต่อเติม ปีหน้านะ ปลายฝน ปีหกเจ็ดนะ เห็นรูปแบบที่ชัดเจนแน่นอนกับบ้านสวนฮักแพง นี่ครับสถานที่ต้องบอกว่าตอนนี้เฮากำลังอยู่ในช่วงปรับปรุง อันนี้คือแม่ย่าเกศแก้วปทุมวดีนะ พ่อปู่สาวังหรือว่าพ่อปู่ดำเฮาก็อยู่ตรงนี้ นี่คือจุดหลักๆนะครับที่เป็นทางย่างเข้าไปที่บ้านสวนฮักแพง ต้นไม้ใหญ่ล่ะครับ ตรงนี้ก็สิเป็นอุโมงค์ต้นไม้ ทางย่างเข้า หน้าบ้านสวนฮักแพง ต่อไปเราก็คิดไว้ว่าจะเฮ็ดเป็นซุ้มริมน้ำไว้ให้พี่น้องได้มาพักผ่อนหย่อนใจ หรือว่ามานั่งรับประทานอาหาร ก็ฝากติดตามครับ นี่คือความฝันของพ่อใหญ่สา ที่ต้องบอกว่าเดินทางมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ วางเป้าไว้ตอนนี้ก็คือหลังโควิด เฮาเบิ่งคักแล้วนะฮะว่าโควิดคือจะหายไปแล้วล่ะ สภาพเศรษฐกิจก็กำลังเริ่มดีขึ้นมา ก็คิดว่าจะลงทุนอีกจักยกหนึ่งนะ ถือว่าเป็นธุรกิจอีกหนึ่งธุรกิจช่วงบั้นปลายชีวิตก็ว่าได้นะ บริเวณบ้านสวนฮักแพง ฝากไว้นำเด้อครับเด้อ ฝากติดตาม ผ่านทาง เฟซบุ๊ก บ่าวเซียงตอด ฝากไว้นำกันแล้วกัน นี่คือสถานที่ของเฮา ต้องบอกว่าเฮาพัฒนามา ห้าหก ปี ก็เริ่มจะเห็นเป็นรูป เป็นร่าง พี่น้องที่ต้องการอยากจะมาพักผ่อนช่วงนี้ก็มาได้นะฮะ เป็นทริปนะ มาพักอยู่สวนฮักแพง ยามเช้าขึ้นเบิ่งแสงบนภูด่านทอง บอกได้เลยนะครับว่าธรรมชาติที่สวยงาม ธรรมชาติที่ยังคงความอุดมสมบูรณ์ เฮายินดีนำเสนอ และก็ยินดีบริการพี่บริการน้อง ฝากไว้นำกันแล้วกันนะครับ สำหรับบ้านสวนฮักแพง บ้านหนองผักแวน ตำบลสารภี อำเภอโพไซ จังหวัดอุบลราชธานี ติดทางดำครับ บ่ต้องห่วง ถนนไปง่ายมาสะดวก ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวคือภูด่านทอง ใกล้ภูบะเกือ ใกล้ภูผาเผิ่ง ใกล้วัดถ้ำไห้ ใกล้สามพันโบก ใกล้วัดพระเจ้าใหญ่ปากแซง ใกล้ถนนคนเดินเขมราฐ ใกล้หาดชมดาว ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวหลายหม่องนะฮะ สามอำเภอ เขมราฐ นาตาล โพไซ พร้อมทั้งใกล้เคียงก็คืออำเภอกุดข้าวปุ้น อำเภอตระการ อำเภอพิบูลมังสาหาร อำเภอศรีเมืองใหม่ อำเภอโขงเจียม บ่ไกลกันครับ ไปได้ทุกหม่อง อ่ะ ฝากไว้นำนะครับ